สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการพระแท้ถาดแดง รับประกันยันลูกบวชนะครับนำเสนอเหรียญหายากเลยนะครับผมบอกได้เลยว่านะครับ มีไม่กี่เหรียญหรอกครับนะครับเท่าที่ผ่านหูผ่านตาเนี่ยนะครับสภาพแบบนี้ก็ถือว่าเดิมๆเลยนะครับ เหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับคือเหรียญอะไรเอ่ยมาดูบล็อกหลังครับ เหรียญนี้คือเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมามูลนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะ ด้านหลังนี่นะครับ หลังยันห้านะโมพุทธายะแหละครับด้านหน้านี่สวยงามมากนะ ซึ่งนะครับใบหน้าที่แกะออกมานี่ได้สวยสดและงดงามไม่ค่อยได้พบเจอนะท่านผู้ชมใบหน้านี่ท่านดูชัดๆครับ นี่ผมไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะได้ดูแบบเรียวๆธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่รุ่นแรกๆท่านไม่ต้องไปตามหานะครับ สร้างน้อยหายากนะครับถ้าไปเจอก็ส่วนใหญ่ก็อยู่กับมือ นะครับนักสะสมนักเล่นรุ่นใหญ่หรือว่าเซียนดังๆไปหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ เหรียญของ หลวงพ่อธรรมจักรนี่วัดธรรมมูลนี่สร้างออกมาหลายยุคหลายสมัยหลายรุ่นนะครับท่านผู้ชมนะ นี่เห็นไหมครับ ลักษณะนี้นะครับผมก็ไม่อาจทราบปีได้นะครับเพียงแต่ว่าเราอ่านจากงานนะครับแบบนี้ก็คือ เป็นเหรียญเก่านะครับเป็นเหรียญเก่าแล้วเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองรองนิกเกิลนะครับนี่ อันนี้เก่ามากนะครับไม่ใช่ว่า เพิ่งสร้างนะครับแบบนี้เก่าเลยนะครับ นี่อ่ะมาดูกันเต็มๆนะท่านผู้ชมนะครับ เหรียญลักษณะนี้นี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ กระไหลทองรองนิกเกิลนะครับทางงานลักษณะนี้นี่เป็นงานปีลึกนะครับท่านผู้ชมนะ และที่สำคัญนะครับ เราดูกระไหลทองแห้งๆนะครับรองด้วยนิกเกิลนะครับเห็นไหมครับ แล้วเราก็มาดูครับศิลปะการแกะบล็อกแม่พิมพ์นี่เป็นการแกะมือนะครับ นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับแบบนี้คือ เป็นการแกะมือโดยไม่ได้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือยุคใหม่นะครับเห็นไหมครับ นี่งานลักษณะอ้าวรู้ได้อย่างไรท่านไม่แน่ใจท่านมาดูด้านหลังครับ นี่เฉพาะแบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับใบหน้านี่ยอดนิยมเลยนะครับ เห็นไหมครับปีลึกแน่นอนครับแบบนี้นะ ด้านหลังเป็นหลังยันห้าเห็นไหมครับคำว่าหลวงพ่อธรรมจักรนี่ฟอนต์ตัวหนังสือจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับฟอนต์ตัวหนังสือไม่ว่าจะเป็นช่องไฟหรือว่าตัวหนังสือนี่แม้แต่คนคนเดียวกันแกะบล็อกนี่แม่พิมพ์ก็จะไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ แม้แต่ตัวเราเองขนาดเราเขียนหนังสือนี่นะครับตัวหนังสือบางทีก็ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับสังเกตไหมครับท่านผู้ชมตัวรอเรือนี่สองตัวยังไม่เหมือนกันเลยคำว่าธรรมจักรเห็นไหมครับ นี่แหละครับคือเขาเรียกว่า แกะมือนะครับแกะมือก็คือเป็นงานโบราณงานเก่าแล้วประจวบเหมาะกับธรรมชาติแบบนี้นะครับเป็นงานยุคเก่าๆนะครับ นี่แล้วก็กระไหลทองรองนิกเกิลนี่โอ้โหท่านผู้ชมดูสิครับ เอาว่าเก่ากึกเลยและที่สำคัญใบหน้านี้หายากนะครับ สภาพนี้ก็ได้ทุกอย่างเลยได้ทั้งพิมพ์ที่หายากนะครับ ได้ทั้งใบหน้ายอดนิยมนะครับแบบนี้เลยครับ นี่เห็นไหมครับ ท่านไปดูข้อมูลได้เลยนะครับท่านไหนหาอยู่นะครับพระดีปีลึกแล้วก็เป็นพระดังด้วยนะของจังหวัดชัยนาทนะครับท่านผู้ชมนะ นะครับ นักเล่นนักสะสมที่ มีเบสิกในการดูเหรียญหรือว่าดูเหรียญเก่งๆนี่ก็ทราบแล้วครับว่าเป็นพระแท้นะครับ ปีลึกนะครับ นี่แบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนะครับ ถือว่าโอเคเลยดูตัดนะครับดูตัด เหรียญนี้หนาๆนะครับเห็นไหมครับขอบตัดแบบนี้เนี่ยเอาวัดแท้นับหนึ่งนับแท้นับหนึ่งนะท่านผู้ชมนะใครเล่นเหรียญทราบดีนะครับไม่ได้พูดเกินจริงแน่นอนนะครับใครเล่นเหรียญเนี่ยทราบดีนะและเป็นพระที่ดูง่ายครับเอาว่าหาไม่ง่ายก็แล้วกันนะ สำหรับนะครับ ใครที่ชอบเหรียญลักษณะพระพุทธที่หายากนะครับหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลหลังยันห้านโมพุทธายะซึ่งออกที่ชัยนาทท่านคิดดูก็แล้วกันว่าเหรียญเก่าๆนะครับยุคที่เป็นกระไหลทองรองนิกเกิลแบบนี้เกจิท่านไหนนะครับองค์ไหนจะเสกบ้างนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องไปพูดถึงนะครับเห็นไหมครับอย่างนี้เป็นพิธีใหญ่นะครับผมบอกได้เลยนะดูจากงานศิลปะดูจากกระไหลทองรองนิกเกิลแล้วก็ดูจากวัดที่เป็น วัดชื่อดังนะครับเห็นไหมครับของจังหวัดชัยนาทนี่ท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับท่านผู้ชมนะแบบนี้นะเอาว่าหายากก็แล้วกันนะครับได้สภาพดูง่ายนะครับดูง่ายสบายตาแบบนี้เลยรุ่นแรกหรือว่ารุ่น ยุคต้นๆไม่ต้องไปตามหาเหมือนที่ผมบอกนะครับรุ่นไหนก็ขลังเหมือนกันนะครับนี่ครับขอว่านะครับมีเจตนาการจัดสร้างแล้วก็นะครับเป็นหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลนะครับ ที่เป็นเหรียญแท้ๆขลังทุกรุ่นนะครับท่านผู้ชมนะอย่างนี้ไม่ค่อยเจอท่านดูสังเกตนิ้วมือผมนะไม่ใหญ่มากนะท่านดูนะครับเอาละครับวันนี้ผมก็ ขอบพระคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวตัวเลขผมจะขึ้นให้นะท่านไหนอยากเป็นเจ้าของนะครับมีโอกาสเป็นเจ้าของทุกท่านนะครับเอาว่าหาไม่ง่ายกันเลยครับสวัสดีครับหายากนะครับท่านผู้ชมครับอย่าช้านะครับ